สวัสดีครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับผมเพื่อนสนิทมิตรสหายของเรานะครับผม อยากให้ผมอยากออกคลิป ใช่เพื่อนผมอยากออกคลิป นี่นะครับผมนะผมก็เลย ใครมันชนรถกู เอารถมาชนกู อยากจะบอกตามตรงนะอัดแล้ว โอเคนะ นายได้ออกคลิปแน่นอนอีเพื่อน กูรู้จักกางเกงเพื่อน เนี่ยเพื่อนผมเนี่ย โอ้ย มันก็เป็นอะไรนี่ อัดแล้ว ผมจะตอบไวกว่า นะครับผม โอ้สติ๊กไม้ เพราะฉะนั้นนะครับผมนะเพื่อนผม นั่นเพื่อนผมปะ โอ้โหต้องใช้ ในกล่องนี้ต้องใช้ lockpick สองอัน ต้อนรับเลย มามีไปไหน อีเด็กเด้อ กูเห็นอะไรตกลงมา โอเค เพราะฉะนั้น ระหว่างที่อาจจะมีอะไรวุ่นวายวุ่นวายอยู่เกิดขึ้นรอบๆตัวผมเสมอนะครับ ไปเช็คกูไม่เอา ไม่เอาไม่ต้องการไม่ต้องการ ไม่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 ต้องการไม่ต้องการ ไม่ดี ไม่มี เอ้ยโอ้ยอย่าไปล้อกันเลย นี่โอ้โห ลบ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  เดี๋ยวข้ามันกัน ไม่นะไม่มีคนไม่รอด เออา มา โอ้โห เอาละเบิ้ลออกกล้องเลยนะครับ อันนี้ ออกกล้อง นี่เหรอ โอ้โหมันยกไฟฉายใหญ่มาเลย โอเค เฮ้ยก่อนไม่ใช่ก่อน และพัทยา เดี๋ยว ไม่มีตู้โอเค เปลี่ยนตู้ เนี่ย ไม่ได้ยินเสียง โทษที อือหือโอ้โห โอ้โอ้ น่าจะเหงา
หมดอ่ะ
โอเค เอาแล้วเราไป again กัน again มา นายได้ออกคลิปแล้วนะเพื่อนนะ แต่ได้ออกนิดเดียวนะ เข้าแล้วก็ออก เข้าแล้วก็ออก ไปนะ ไปดอก 50 ไป กูเหงา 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 ไอพ่อหนุ่มนี่อีกแล้ว เพื่อน แต่นายได้ออกคลิปแล้วนะเพื่อนนะ Say goodbye นะ my friend.